ก็คือสามารถพับข้อมือนะคะ แล้วจับศีรษะ ด้านซ้ายเอียง บิดด้านขวานะคะ ฝ่ามือเนี่ยจะอยู่ด้านหลัง ดูจากน้องแนนได้นะคะ เพื่อให้กล้ามเนื้อเนี่ยมันโดนยืดเยอะขึ้นนะคะ ฝ่ามือเราจะไขว้ไว้ด้านหลัง ดึงคอกลับมานะคะ คราวนี้เพิ่มเลเวลนะคะ มือซ้ายเนี่ยไขว้ เหมือนใช้ ขาด้านขวาค่ะ ล็อกล็อกไว้นะคะ เหมือนเราดึงดึงไว้ มีการดึงทิ้งน้ำหนักนะคะ แล้วเหยียดมาด้านขวาเหมือนเดิม หายใจปกตินะคะ อย่าพยายามอั้นลมนะคะ กดดึงค้างไว้ ดีค่ะ ยืดไปด้วยกันนะคะ รู้สึกผ่อนคลายไปด้วยกัน ค่อยๆกลับลำตัวขึ้นมานะคะ คราวนี้เหมือนเดิม มือขวาค่ะ พับฝ่ามือนะคะ ไปด้านหลัง มือซ้ายค่ะ จับศีรษะด้านขวานะคะ เอียง ช่วงคอบ่าไหล่นะคะ ไปด้านซ้าย คราวนี้เหมือนเดิมค่ะ ไขว้มือที่ไขว้อยู่นะคะ วาดออกมาแล้ว วางไว้ที่หัวเข่าด้านซ้าย พยายามที่จะใช้แรงนะคะ ก็คือการจับไว้นะคะ แล้วปล่อยขาลง มันจะมีการดึง แล้วเราถึงจะยืดเพิ่มนะคะ ทำเหมือนเดิมค่ะ ศีรษะเนี่ยเอียงซ้ายเหมือนเดิม มันจะมีเส้นที่ไขว้เส้นคออยู่ เพราะนั้นมันจะบิดแล้วยืดได้หลายทิศทางในจังหวะนี้นะคะ รู้สึกยืดยืดค้างๆไว้แป๊บหนึ่งนะคะ ดีค่ะ ผ่อนคลาย ค่อยๆคลายมือทั้งสองข้างออกมานะคะ อ่า